สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำตำไทยนะคะตำไทยของเราสูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ มาแล้วมาไวเลยนะคะ ทุกคน อาจารย์นี่จะให้แนวทางไวตลอดเลยนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ เออหวยออกปุ๊บเดี๋ยวอาจารย์สิให้ปั๊บเลยนะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญาจะมีลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทค่ะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญาในงวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะ กินยากค่ะเอ่อรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่านะคะทุกคนกลัวสิออกหวยเขื่อนมืดนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็ทำแนวทางไว้นะคะ พอถึงกว่าจะถึงวันออกมันก็เคลื่อนตามธรรมดานะเนาะมันเป็นแนวทางที่แบบว่าห่วยถ้าทำปุ๊บแล้วใช้เลยนี่โว้ยปังเลยค่ะ อาจารย์ปัญญาบนาสิพาดนะเนาะถ้าทำปุ๊บแล้วใช้เลยนี่ ก็ยังว่า รัฐบาลไทยนี่กินยากบางครั้งนะคะ เลขดังหมดแล้วนะคะแอดก็ขี้ข้านเล่นคือกัน <laughs> แต่ชอบทำแนวทางนะคะ ทุกคน กินยากค่ะรัฐบาลไทยเอ้า มาดูกันนะคะ อาจารย์ให้ตัวไหนนะคะ อันนี้เราก็ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ว่างวดก่อนอะไรยังไงเข้าไหมนะคะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ ช่องเราไม่มีแก้ไขผลนะคะ บ่แม่นหวยออกแล้วจังเปลี่ยนผลจังสิบ่มีดอกจ้ะ มีแต่สิให้เพิ่มไปเติมนั่นล่ะค่ะ มีแต่โอ้ยเฮ็ดเพิ่มอีกก็น่าจะสามสูตรประมาณนั้นเด้อค่ะซองนี้ โดยเฉพาะของแอดมินนะคะ ไว้ใจไม่ได้นะคะแอดมินนะคะสามสิบแปดสูตรพุ่นค่ะ แต่ละหวย เอานี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะน่าเสียดายนะก็หลุดไปนะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกยังวะเนาะแอดก็คือกันนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ อาจารย์ก็ชุดล่างก็หลุดนะคะ ชุดบนก็หลุดเลยนะคะ ไปต่อไม่ได้นะคะหวยก็ดังดังๆเลยค่ะ ดังเกือบทุกตัวเลยนะคะจักตัวใดบ่ดังแน่เนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะร้านก็หลุดนะคะ แต่ว่าเจ้าแม่เข้าเด่นนะคะ เด่นแตกสามตัวเลยนะคะ เด่นบน หลุดค่ะหลุดยับเยินนะคะ มีแอดนะคะ พอไปได้เพราะว่าแอดทำหลายตัวได้ทำหลายสูตรนะคะ อ่ะก็ลองดูเด้อทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะคะ วิเคราะห์พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดู โอ้ยหลายๆท่านนะคะ ก็โอ้ยหวยออกบ่สวยได้แอดว่ะ หวยออกบ่สวยเนาะ ห้ามาแล้วนะคะ น่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะ ห้าถ้าได้มาแล้วนะคะ มันจะชอบมาติดติดกันนะคะ อันนี้ก็บนล่างมันก็เหมาเลยเนาะเหมาเลยนะคะ ทุกคนเอานี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญาชุดบนงวดเก่าแอดก็ให้ดูนะคะ ให้ดูว่าตัวใดเขาเนี่ยนะคะ อาจารย์มีแปดสี่เนาะโอ้มันมาแปดห้าสองนะคะก็บ่ได้คือเก่ามันมาห้าสองห้าศูนย์นะคะหกเก้าหายเลยนะคะ ลาวพัฒนาก็ไม่มีหกเก้าเนาะเหมือนที่แอดเขียนไว้ในสูตรนั้นนะคะ แต่ว่างวดนี้หายเลยนะคะ งวดนี้หายเลย มันสีออกคล้ายๆลาวพัฒนาเฮาถาเบิงลาวพัฒนาอีกรอบค่ะ งวดสุดท้ายนะคะ งวดสุดท้ายเนาะโอ้ย แต่ว่างวดนี้เลขอาจารย์สวยได้เอ็ดกับมักอยู่ด้วยค่ะ งวดนี้สงสัยจะขึ้นบนนะคะ อาจารย์ปัญญาให้ชุดสามตัวเลยนะคะ เน้นชุดสามตัวนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ให้แนวทางงวดวันเสาร์ที่สิบหกนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ให้ไปที่เด่นสองสามค่ะ เด่นสองสามนะคะ สองหก สองเจ็ด สองแปด นะคะ สามหก สามเจ็ด สามแปด เลขมงคลเลยนะคะ ซื้อได้บ่เนาะไปหาหยิบหาจับไว้เด้อจะเผื่อฟุกนะคะ สองแปดสามแปด นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นอาจารย์กันเน้นให้เนาะ เน้นที่สองแปดสามแปดงวดนี้อาจารย์ให้สามตัวนะคะสามตัวแสดงว่าเลขจะขึ้นบนบ่คะเลขสิขึ้นบนบ่เอารอดูสูตรแอดเทียบนะคะ สูตรแอดเทียบกับสูตรอาจารย์เนาะ เอาถ้าส้นกันก็อัดโดดจ้ะมีสองทางคือมากับไม่มานะคะ ถูกกับไม่ถูกแค่นั้นละค่ะ ป้าขิดอย่างไรซื้อหวย ซื้อพันตัวก็ถูกมีโอกาสถูกเยอะนะคะ ซื้อน้อยตัวก็มีโอกาสถูกน้อยนะคะ แต่ว่าถูกมาแล้วก็ได้เต็มเต็ม <laughs> แต่ว่าซื้อพันตัวใหญ่คือเฮ็ดปัวคือแอดนี่ ออกมาก็เหลือพอปนบางทีก็ได้ซ่อมนะคะ เอามาดูนะคะ เด่นสองสามนะคะสองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปดนะคะ เน้นไปที่สองแปดสามแปดนะคะ เน้นไปที่สองแปดสามแปดชุดสามตัวบนนะคะสามตัวบนอาจารย์ให้ศูนย์สองแปดนะคะ เอ่อศูนย์สามหกนะคะหนึ่งสองแปดหนึ่งสองหกค่ะ เอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเลยนะคะ แนวทางนะคะ ตัวนี้ของอาจารย์ปัญญานะคะ แคปเอาเลยจะมักกะจ้าโหลดถูก เอฟ ซี ใดตัวใดเนาะนะคะ ตัวไหนจะดังนะคะ ดังมากๆนะคะแอดกับขี้ขานขอเลขดังนี่เด้อดังต้นงวดค่ะ ดังต้นงวด <laughs> ผู้ใดสิให้เลขดังต้นงวดแอดนะคะ ขอในเด้อจ้ะจะเอาไปพินิจพิจารณานะคะสิได้ตัดถิ่มบ่แม่นหยังดอกค่ะดังหลายเนาะดังหลายเราก็ไม่กล้าเสี่ยงนะคะ เราไม่กล้าเสี่ยงทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ปัญญานี่แหละค่ะ ท่านที่อยากเออสนับสนุนนะคะ อาจารย์ปัญญาน้ำหมอบน้ำจงน้ำใจให้อาจารย์นะคะ ก็ตามนี้นะคะ หรือว่าท่านที่อยากเลี้ยงน้ำชงน้ำชาแอดนะคะ ตามนี้เลยเด้อจ้ะโอ้ยมีแต่ผู้อันนี้แหละจ้ะทุกคนเราเราก็ไปอย่าให้เราเดือดร้อนนะคะ ไปพอค่าปลาทูนะคะ ตัวเลขกลมๆทุกคนมันมีสิทธิ์มาได้หมดนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนหรอกค่ะ เราก็ทำตามสูตรนะคะ บางทีนะคะ สูตรก็พาเข้าวัดเข้าวานะคะ บางทีสูตรก็พาเข้าห้างกินชาบูหมูกระทะนะคะ บางครั้งบางคราอาจจะพาไปเก็บเห็ดแล้วไม่พาเราออกมาค่ะ มันพาเขาไปค่ะ แต่มันบ่พาออกนั่นเด้ ไว้ออกบ่ได้เด้บาทนี่เสียไผไปหับเอาเนาะบาท <laughs> นี่แหละค่ะสูตรทุกคนนะคะ เราก็พยายามทำนะคะทำให้มัน หวยทำย้อนหลังนี่เข้าทุกงวดได้ค่ะ ยิ่งยิ่งถ้าไม่แบบว่า ไอ้นี่นะคะ มันไม่เข้าเราก็ต้องทำให้มันตรงสูตรนะคะ เพราะมันเป็นสูตรย้อนหลังนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้นี่แหละจ้ะเอาไปหมานเฮงปังกันเอาทวนให้อีกจักรอบแน่ว่าสั่นเอาแอดทวนให้อีกจักรอบเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อัดคลิปไปนำกะสิหลับไปนำเด้อเดี๋ยวนี้ อัดคลิปไปนำสิหลับไปนำง่วงค่ะจ้ะ เอาเด่นนะคะ เด่นสองสามจะเด่นสองสามนะคะสองหกสองเจ็ดสองแปดนะคะสามหกสามเจ็ดสามแปดค่ะ ทุกคนเน้นนะคะสองแปดสามแปดนะคะสองศูนย์สองแปดศูนย์สามหกนะคะหนึ่งสองแปดหนึ่งสองหกว้ายแอดลืมเก็บไอ้น้ำเต้าหู้ใส่ตู้เย็น โอ้ยตายแล้วกาว่าเดี๋ยวสิอันนี้เดี๋ยวสิเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ โอ้ยไข่ต้มอีก โอ้ยตายแล้ว เอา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 นี่แหละค่ะ ทุกคนแอดไปเก็บอันนี้ก่อน โอ้ยไม่รู้ทันไหมนะคะ จนกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ยว่าสิเก็บไว้กินแซ่บๆว่าซั่น เซ็งเลยจ้ะ โอ้ว่าสิเก็บไว้กินเย็นๆเนาะ แอดจะชอบกินน้ำเต้าหู้แช่แข็งนะคะ กินคือนมนี่ <laughs> โอ้ยเสียดายค่ะค่ะมานี่โอ้ยบักหลายถุงนึงแฟนซื้อมาให้ เอามาอัดไว้ในช่องฟิตนะคะ เอามากินคืออันนี้ เอากินคือหวานเย็นนี่นะจ้ะโอ้ยหามันนี่ เน่าเหรอคะค่ะนี่โอ้ย เอาไปใส่ตุ่นใหม่สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า